มาครับ กินเส้นเหมือนเดิมวันนี้ วันนี้มาที่พานทองใช่ไหม
บ้านบึงบ้านบึง
บ้านบึง
เออ
พานทอง
ใช่ก็แถวบ้านบึงพันทองอะแหละ
เออพนัสนิคมอะไรแถวนี้นะ เจอนี่ ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งก๋วยเตี๋ยวหมู
โบราณมาก
ก๋วยเตี๋ยวหมูบ้านเลยนะ ก๋วยเตี๋ยวหมูบ้านเหรอ
ไหน
ก๋วยเตี๋ยวหมูบ้านเย็นตาโฟป่ะ
ไม่รู้ดิ
นี่มาแบบไม่ตั้งตัวนะไม่ได้ทำการบ้านอะไรมาเลย
เออ
เจอปุ๊บแวะปั๊บ
เออผ่านผ่านผ่าน
ต้องลอง ผ่านทางพอดีพอเรามาธุระพอดี
ไป
เจอร้านนี้สะดุดเป๊ะ
ลองลงไปกินดูโอ้ยอยู่แถวแถวนี้ตรงข้ามกับเยื้องๆดูโฮม
เออตรงข้ามดูโฮมดูโฮมดูโฮม
อืม ดูโฮมสาขาอะไรนะเนี่ย พันทองเหรอหรือบ้านบึงนี่แหละบ้านบึงบ้านบึง
พานทองนะ อืม ไม่มั่นใจแต่อยู่
บ้านบึงแถวเนี้ย
เล่นนี้แหละเล่นบ้านบึงพานทอง
อืมไป
ไป
อืม ร้อนอ่ะ
เป็นไง แกเป็นไง
เขากินก๋วยเตี๋ยวอะไรเหรอ
เจ้าเก่าแล้ว
คุยกับป้าเลย
เจ้าเก่าเลยอ่ะมีอะไร
บอยต้องไปนั่งฝั่งนู้นมีแสง
เฮ้ยดู
บอยต้องไปนั่งฝั่งนู้นพี่จะมานั่งฝั่งนี้แสงไม่เข้า
เอาอะไรนก
ฮะ
เอาอะไร
มีอะไรบ้างไงโอ้นู่นนู่นดูป้า
มีเย็นตาโฟ เดี๋ยวเอาแห้งสักหน่อยดีกว่าฮะ
ฮะ
แห้ง เดี๋ยวเราสั่งก่อนดีกว่าว่ามีอะไรมั่ง
ได้
นะเดี๋ยวสั่งมาดูเลย
โอเค
มาจ้ะ
กะเพราด้วยปะล่ะ
ก๋วยเตี๋ยวบ้านบึง
อืม
ดูบ้านบ้าน บ้านๆเลย ดูมีหมูแผ่นด้วย ก่อนดื่มต้องอะไรมากขอชิมน้ำอ่ะ
ไง
โอ้ ออกแนวหวานไปเลย หวานเค็มๆให้ได้เลยนะ
อันนี้อะไร
นี่ อันนี้แห้งบะหมี่แห้ง
เอาสรุปไม่สั่งต้มยำมาเหรอ
เอาบ้านๆเดิมๆบ้านๆเดิมๆ
โห น่ากินมาก
เครื่องแน่นว่ะ คำแรกแบบไม่ต้องปรุงกันนะ เผ็ดแล้ววะ
เออ
เผ็ดปะเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเผ็ดบอกว่าร้อนไหมโอ้พาทั้งงงแล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องปรุงแต่แต่งผมก่อน
พาทั้งงงไปหมดแล้ว โอ้โห
แบบเส้นเขาเป็นไงเหมือนจะนุ่มๆไม่เป่าเลยอ่ะ
ร้อน
ไม่เป่าเลยเหรอ
อืม
ฮะ
ร้อนเลย
เหรอ คุณค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวปรุงก่อน มีพริกไทยด้วย
ใส่กี่ช้อนพริก
เต็มเครื่องอ่ะ
อืม
สองช้อน อืมน้ำส้มอีกเลย
เมื่อกี้เป็นไงกินแบบไม่ปรุงอ่ะ
ไม่ได้ต้องมีพริกติด
ฮะ
ต้องมีพริกติด เมื่อกี้พูดทะลิ้นพันงงไปหมดแล้ว โอ้พอปรุงแล้ว
นะ
โดนเลย
รสชาติ
ความหมูนะ
หมูแผ่นนะ
เปิดแล้วเหรอ
อืม มีมีขวดนึง
ไม่ผมว่าเปิด
อืม
อืม
หมูเด้งเลยวะ
เด้งไหม แล้วหมูเด้งมันมีรสชาติไหม
หมูนุ่มเลย มีนะ
ไม่บ่อยป้าผัดซีอิ๊วน่ากินมาก
เฮ้ย
อ๋อมีอาหารตามสั่งด้วยเหรอ
จะเยอะดิ
นะ
เยอะดิ
กินได้หมดว่าบะหมี่บะหมี่เส้นเล็กนะน่าอร่อย
ไม่หมดดูบะหมี่เดี๋ยว เดี๋ยวขอเราแบบ
เย็บอิ่มมาเนี่ย
ไม่ต้องปรุงนะเส้นหมี่
ฮะ
บะหมี่เส้นเล็กดูดิ มาครับ
ดูอยากกินหน่อยกินก่อนกินก่อน
กะเพราปะล่ะ
มา
ดิ
กินด้วยกัน
เอาได้มาก็ได้
อืม
กะเพราครับ เอา
อืม
อืม เส้นเขาเป็นไง ไม่เลย
เส้นเขาแบบ
กะเพราก็โบราณ
เหนียวนุ่มเลยนะเนี่ย
ลอง
อืม
บอยป้าบอกกะเพราก็โบราณ
แต่เส้นร้อนๆเลย กะเพราโบราณด้วยเหรอ
ถามแล้วป้ายิ้ม เดี๋ยวรอเลยป้าผัด
สุดยอดเลย ป้าเปิดมากี่ปีแล้วถามป้าเนี่ย
นะ
ป้าเปิดมากี่ปีแล้ว
เดี๋ยวรอสัมภาษณ์
เปลี่ยนมากินเส้นเล็กไหม
น่าจะหลายปีแล้วอยู่จากแก้วอะบอย
อืม
อืม มังกรลอกแล้ว
หลายดอกแล้ววะ
ก่อนรอบป้าเปิดมากี่ปีแล้ว
โอ้
ราดข้าวนะ ทำเป็นราดข้าวนะ
ยี่สิบสี่ปีแล้วบอย
ยี่สิบสี่ปี เตี๋ยวข้าว
โบราณของจริง
ของจริงว่ะ
ฮะ
เจอแบบโดยบังเอิญ อืม
อ๋อ
อ๋อ
อ้าว
เอา
อีกไม่กี่เดือนนะครับ แสดงว่าพวกผมเรากินทันไง เรากินทันก่อนป้าปิด
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วป้าย้ายไปที่อื่นเหรอ
เปล่าป้าเป็นเจ้าของเซเว่น
ป้าย้ายป่ะว่าไม่ทำแล้ว
อ๋อยังอยู่ยังอยู่
ป้า ป้าผัด
อ๋อยังเดี๋ยวย้ายไปอยู่ถัดไป
โบราณ
ข้าง
แต่ถ้านั้นตอนนี้ยังอยู่ที่เดิมอยู่
ๆอืม
มารอบหน้าก็เจอแล้ว
ตรงนี้จะเป็นเซเว่นแทน
เซเว่นแล้วเขาจะก่อนจะก่อนถึงเซเว่น
เล่น
แต่ก็ยังอีกนานนะ
อืม
อืม
เอาช่วยกันกิน
ใส่ใจแล้วนะ
แต่แล้วเหรอ
ครับเดี๋ยวจ่ายครับ
ต้องลองเลย
แค่ทดสอบดูไหม
นี่ปรุงแล้วเนี่ยลองเลย
จะลอง แต่เส้นข้างล่างกินนะ
ไอ้แก๊ปลองป่ะ
อยากลองก่อน
ให้พี่
เต้นได้
ไปเรียก
แก๊ปด้วย
ปรุงแล้วไง
มันกินก่อนเดี๋ยว
มึงกินเผ็ดได้หรือเปล่า
อืม
กินทีละสามช้อน
อย่า อย่าร้องไห้
เดี๋ยวส่งกะเพราไว้ให้ดูกะเพราโบราณ
กลัวร้องไห้ว่ะ ยี่สิบสี่ปีอ่ะ ขายมานานมากอ่ะ
ใครจะร้องไห้พี่แก๊ปบอก แต่เส้นเขาหน้าโดนนะ
แต่น้ำโคตรร้อนเลย
ลองยังบอย
เอาถามก็เลย
ไม่ให้พี่แก๊ปลอง
มันมีถั่วให้ด้วยนะเนี่ย
ถั่วอะไรถั่วป่น อืม ได้
ปรุงแล้วนะ อืม
ชอบหมูแผ่นเขาอะ
เออ หมูก็ดีมากอะ
นะ นุ่มไหม
นุ่ม คือหมูก็ปรุงมาแล้วอ่ะ อืม
ลองดิ อืม
ได้เลยได้ มาถูกร้านป่ะ
เดี๋ยวถ่ายให้อเนกดูว่าเป็นไง
อืม
อเนกบอกว่า
อืม
อืมโบราณไหมแห้งๆเลย
ลอยรีวิวบ้าง
บอยแห้งๆเลยนะบอยลองดิ
ลองไหมให้บอยไหมพี่แก๊ป
ไหนมาลองดิ
เขาแห้งๆเลย
กะเพราอ่ะ
ข้าวโบราณเลยเหรอ่ะ
โบราณแห้งเลย
สูตรยี่สิบสี่ปีป่ะ
นี่ถามป้าแล้วป้าบอกโบราณไหมป้ายิ้ม
นี่โบราณเลยเหรอ
อืม
โบราณพริกน้ำปลาหน่อยไหม
เออเสื้อผ้าก่อน
นี่ ผัดแบบแห้ง
ผมว่าน่าจะโบราณเหมือนกันนะป้าเนี่ยพริกน้ำปลา
ๆแห้งๆโอ้โหดูพริกน้ำปลาดูสีดูสี
อืมน่ากินอ่ะ
อืม เออว่ะ
อะไรป้า
ไม่กลิ่นเหมือนกะเพราติด
ป้าบอกว่าสติ๊กเกอร์
เปอร์ ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์ป้าไม่สติ๊กเกอร์ หมายถึงว่าคนมาถ่ายอะเหรอ
อ่ะ
สติ๊กเกอร์
สติ๊กเกอร์
อ๋อมาติดอ๋อมาติดใช่ไหม
อืม ว่าเรามาขอแล้วเรามาแล้วไง
ป้าให้ไปเลยเหรอ โอ้ยขายได้ราคานะ
อ๋อมีป้ายโบราณด้วยเหรอ เฮ้ยกะเพราดีนะ นกกะเพราดีนะ
ลอง
ที่กินไปเออ
เผ็ดนะ
ป้าใจดีด้วยให้ฟรีเลย
ผัดแบบแห้งๆอ่ะ
เหรอ
ป้าขอจานครับ จานเปล่า
แบบแนวแบบบ้านๆเลยบ้านๆจริง อืม
แต่ก่อนก็ข้าวแกงปักใต้ดีกว่า
กินมาตั้งนานเนี่ยน้ำยังร้อนเลย
อืม
อ่ะของนี้ข้าวแกงปักใต้
แซ่บเลย
ป้าใช้เตาถ่านแล้ววะ
กินกัน
อืม
นะ
เตาแก๊สแล้วมั้ง
อีกรอบ อีกแล้ว
ดีว่ะ
เช้าก็แดกข้าวมา
ลงตัวเลยนะ
อะไรนะ
ได้เลยเนี่ย
ครับ ขายได้ราคานะไอ้ป้ายโบราณ ของเก่า
แหมครับ เรานี่มองแบบมองขาดเลยเหรอ่ะ
นะ
เข้าของเก่าเหรอไม่ เอาความรู้ในนี้มาจากไหนเนี่ย
เฮ้ยรู้เลย ป้าใจดีด้วยป้าให้เขาหมดเฮ้ยเรามีอะไรให้เราขอป้าทั้งแผ่นเลย
เออ
เฮ้ยป้ายนะเก่านะพวกเซเว่นอัพอ่ะ
เก็บช่วยกินเลย
ไม่ทันแล้ว
ต้องให้หมดเลยเหรอ
หายไปหมดแล้ว
ไม่ทันแล้วของดีๆไปหมดแล้ว
ใจดีด้วยนะ
อ๋อร้านป้าชื่อเจ๊อ้อย
ไอ้บอยปรุงไม่ไม่ใส่น้ำตาลเลยเหรอวะ
น้ำตาลไม่ต้อง
บอย
พริกน้ำส้มอย่างเดียว
เจ๊อ้อย
มันมีความหวานอยู่แล้วไง
เจ๊อ้อยอาหารตามสั่ง
อ๋อเขาชื่อเจ๊อ่ะเจ๊อ้อยอ่ะ
อืม
ป้าอ้อยป้าอ้อย
เจ๊
เจ๊อ้อยเจ๊อ้อย
แต่ป้ายเขาใหญ่เขาเปลี่ยนก๋วยเตี๋ยว หมู
กะเพราเขาเหมือนที่ในฟาร์มกิน
แห้งๆอ่ะ
แบบนี้เลย
ผักโบราณ
เออ
เฮ้ยน้ำซุปดีมากเลย ไม่เอาอะไรผม
กินข้าวมาแล้ว
อืม
แล้ว
ขนาดกินแล้ว
ผมกินไก่ของดี
ขนาดกินแล้วนะ
จริงๆไม่อยากกินหรอกมันเพื่อนบังคับ
อืม
เหรอ
อร่อยมากเดี๋ยว
ไม่ชอบกินน่อง
เดี๋ยวขอชิมน้ำทำนะ
ยังไม่ได้ชิมน้ำ
เดี๋ยวจะบอก พิกัดอีกสักรอบหนึ่ง
ขอชิมน้ำหน่อย
ยังยัง
อืม
นี่เถอะ
ไหน
อืม
ไอ้วัสดุ
ตรงข้ามกับนี่เลย
วัสดุ ดูโฮม
ดูโฮมดู
ดูโฮม
ดูโฮมดูโฮม
โฮม
ตรงข้ามกับดูโฮม มีป้ายเลยก๋วยเตี๋ยวหมู
ดูโฮมนี่เถอะ
บอกเลยว่าเด็ดจริง ไปได้เลย
เจ้าเก่ามาก
ทั้งอาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวเขามีเย็นตาโฟด้วยแต่เราไม่ได้สั่งเย็นตาโฟเราสั่งแค่แห้งมา
อ๋อ
ว่า
อืม
อ๋อมีเย็นตาโฟด้วยเหรอ
ใช่มีเย็นตาโฟด้วยนะใช่ไหม น่าจะมี ไปดีกว่า เนี่ย อีพีนี้ง่ายๆ
พ่อไปไหนนะไม่ได้
กินแบบบ้านๆก๋วยเตี๋ยว
ครับ
หมูโบราณ
อืม
ต้องมาลองเองแล้วจะรู้ ว่าเด็ดไหม แต่เราบอกเลยว่า โคตรดีโคตรดี
เด็ด
ไปเดี๋ยวเรา
ดีมากเลย
อี พีหน้าดีกว่า